ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าการคิกออฟมอบโฉนดเพื่อการเกษตรว่าเป็นการมอบโฉนดที่ดินให้กับเกษตรกรผู้ทำกินในเขตปฏิรูปที่ดินพร้อมกันทั่วประเทศจำนวน สองหมื่นห้าพัน ฉบับในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้โดยมีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเป็นประธานมอบโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวน หนึ่งพัน ฉบับณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริมนอกภาคการเกษตรอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่วนภูมิภาคจะจัดที่ศูนย์บริการเกษตรวิรุณราชในแต่ละจังหวัดพร้อมยืนยันจะเร่งดำเนินการในพื้นที่ ยี่สิบสอง ล้านไร่ให้เสร็จโดยเร็วโดยจะมีเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์ประมาณ หนึ่งล้านหกแสน ครอบครัวพร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการตรวจสอบเข้มในการป้องกันการสวมสิทธิ์รับโฉนดทั่วประเทศหากพบการทำความผิดจะถูกดำเนินคดีทางอาญาและยึดคืนทันที
การปิดช่องโหว่ที่จะให้กลุ่มทุนใช้นอมินีเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเราจะมีเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งที่จะเป็นชุดตรวจสอบซึ่งตรงนี้ผมอาจจะใช้เงินกองทุนในการจ้างนะครับบุคลากรเข้ามาเป็นฝ่ายตรวจสอบทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดนะครับในการกรองว่าแต่ละรายที่ได้รับมอบให้เป็นโฉนดเป็นเกษตรกรตัวจริงไหมนะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้มอบนโยบายให้เลขาสปกไปแล้วถ้าหากว่าถือครองโดยเป็นนอมินีหนึ่งต้องโทษอาญาโดนแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยึดคืนทันที
ด้านนายชนินทร์ รุ่งธนเกียรติรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองกล่าวว่าการแก้ปัญหาที่ดินทำกินของประชาชนรัฐบาลมีเป้าหมายในการกระจายกรรมสิทธิ์ที่ดินทำกินให้ประชาชนจำนวน ห้าสิบ ล้านไร่เพื่อให้ประชาชนมีโอกาสในการลงทุนประกอบธุรกิจหรือทำเกษตรกรรมในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนทั้งนี้การจะบรรลุเป้าหมายจำเป็นต้องทำงานเชิงนโยบายกับที่ดินของสามกระทรวงหลักได้แก่ที่ดินสปก.ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ดินสคหนึ่งของกระทรวงมหาดไทยและที่ดินป่าไม้ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งได้มีการศึกษาและผลักดันการแก้ไขกฎหมายมาอย่างต่อเนื่อง คณิษฐาลือสัตว์รายงาน